Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็จะทำคลิป random ให้เพื่อนๆกันในหัวข้อ ช่วงเวลาที่คุณและเขาห่างกันนะคะ หรือไม่ได้คุยกันไม่มีการติดต่อกันนะคะ เขารู้สึกยังไงบ้าง เขาคิดยังไงบ้าง เราลองมาดูกันนะ สำหรับคนที่ ห่างกันนะคะ ในหัวข้อนี้นะ คุณอาจจะแบบ ห่างตัวด้วย ห่างใจด้วยอะไรก็ตามแต่ แล้วคุณอยากรู้ความรู้สึกนึกคิดของเขา มาดูกันว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ ในช่วงที่ ห่างกันไม่ได้คุยกัน ใบแรก 3 ดาบ The Fool นะคะ เด็กถือถ้วยค่ะ 9 ถ้วย ขยับนิดนึงนะ ไพ่ใบใหญ่นะคะ สำหรับนี้ ไพ่เดทนะคะ ไพ่ไนท์ถือไม้เท้า 7 ดาบนะ คิงถือดาบ ไพ่สเตรงนะคะ ไพ่เดอะซันนะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ เด็กถือไม้เท้าค่ะ ในช่วงเวลาที่คุณกับเขาห่างกันไม่ได้คุยกัน นะคะ เขารู้สึกยังไง อย่างแรกเลยเสียใจค่ะ 3 ดาบนะ เสียใจ แล้วก็ ค่อนข้างมีความทุกข์ใจ นะคะ มีความกังวลใจเหมือนกับว่า คือตัวเขาเองอะ เอาจริงๆเลย เขาอาจจะได้ความอิสระกลับคืนไปในชีวิตก็จริง <coughs> แต่ในความอิสระของเขา เขาก็มีความทุกข์นะคะ เหมือนคนที่โอเค ไม่มีคุณแล้วก็อยู่ได้สบายๆนะ อาจจะแบบ เป็นช่วงเวลาที่เขาจะได้ผ่อนคลาย จะได้รีแลกซ์ จะได้ไม่ต้องมาคิดอะไรมาก จะได้ไม่ต้องมาถูกคุณควบคุม เห็นไหมคะ สเตรง เขาจะได้ไปใช้ชีวิตแบบมีความสุข The Fool 9 ถ้วยอะไรเหล่านี้ นะคะ แต่พอเวลาที่ เขาแบบ ไม่ได้อยู่แบบในกลุ่มสังคมหรือไม่ได้ออกไปหาความสุขอะ แล้วเวลาที่เขามาอยู่กับตัวเองอะไรประมาณนี้ คนคนนี้ก็มีความรู้สึกคิดมาก แอบดูแอบมองแอบส่องคุณอยู่ตลอดเวลา นะคะ แล้วยิ่งถ้าคุณ ยิ่งทำตัวเองเหมือนมีความสุข เหมือนอยู่ได้แล้วโดยที่ไม่มีเขา คนคนนี้ก็ยิ่งเครียดยิ่งเสียใจยิ่งทุกข์ใจ นะคะ เหมือนคนที่รู้สึกว่า จริงๆแล้วเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่มีคุณดีกว่าการมีคุณอะไรประมาณนี้ แต่ท้ายที่สุดเขากลายเป็นอยากจะกลับมาหาคุณ หรืออยากที่จะพูด อยากจะคุย อยากจะสื่อสาร อยากจะเริ่มต้นใหม่ บางคนที่จบกันไปแล้วเห็นไหมคะ ไพ่เดทขยายกับเดอะซัน เขามีความรู้สึกเขาอยากจะกลับมาเหมือนเดิม อยากจะกลับมาหาคุณ อยากจะกลับมามีความสุขร่วมกันกับคุณ หรืออยากจะกลับมาง้อนะคะ ทำให้ความสัมพันธ์กลับไปเป็นดังเดิมได้ไหม อะไรประมาณเนี้ย หลังจากที่เขาไม่มีคุณ เขารู้สึกว่า เวลาไม่ได้พูด ไม่ได้คุย ไม่ได้ทะเลาะ แล้วชีวิตเขามันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่เหมือนเดิมอะ มันเป็นความสุขที่มันขาดหาย มีความสุขก็จริงแต่ขาดหายนึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นในช่วงที่คุณกับเขามีปัญหากันหรือห่างกันหรือไม่ได้คุยกันน่ะ ทำให้เขารู้สึกคิดได้นะคะ เหมือนคนที่ไปตกผลึกทางความคิดเริ่มรู้สึกตัวว่าจริงๆแล้วการมีคุณมันก็ไม่ได้แย่นะ ถึงแม้ว่าคุณจะเจ้าอารมณ์บ้าง พูดจาไม่ดีบ้าง ชอบควบคุมเขาบ้างแหละ อะไรบ้างแหละ แต่เขาก็ยังมีความสุข สเตรนจ์ขยายไพ่9ถ้วย ถึงแม้ว่าบางครั้งเขารู้สึกอึดอัดใจที่คุณชอบ control เขา ชอบเหมือนกับควบคุมอะไรเขาให้เป็นไปอย่างใจ หรือแม้แต่กระทั่งการชอบใช้อารมณ์ เอาแต่ใจตัวเองอะไรก็ตามที่เป็นข้อเสียของคุณน่ะ เขาก็ยังมองว่ามันก็คือยังเป็นความสุขนะ คุณก็ยังเป็นส่วนที่เติมเต็มในชีวิตเขาได้อยู่เหมือนกันน่ะ แต่พอเวลาที่เขากับคุณเว้นระยะห่างกัน แล้วมันทำให้เขารู้สึกว่ามันมีความเหงา มันมีความเครียด มันมีความคิดมากอยู่ตรงนั้น ใจหนึ่งบางคนเขาก็กลัวคุณจะเลิกไปแล้วเลิกเลยด้วยซ้ำ บางคนอาจจะตัดสินใจโอเคลองห่างกันสักพักหนึ่งหรืออยู่ดีๆเขาห่างทำตัวห่างเหินกับคุณนะคะ จนกลายเป็นว่าเขาเริ่มมีความกลัวหรือเริ่มมีความกังวลว่า กลัวคุณจะเลิก กลัวว่าความสัมพันธ์นี้มันจะจบแล้วจบเลยไม่สามารถที่จะดึงกลับมาเหมือนเดิมได้แล้วนะคะ ก็เริ่มมีความรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ เริ่มคิดมาก เริ่มแอบดูแอบส่องคุณหนักมากขึ้นแล้ว แล้วก็เริ่มมีความทุกข์ใจความกังวลใจเกิดขึ้นกับตัวเองนะคะ แต่แน่นอนว่าถ้าคุณตัดสินใจจบกันไปแล้วเลิกกันไปแล้ว นั่นหมายความว่าให้รู้ไว้เลย คนคนนี้กำลังจะมีการ take action มีการกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ หรือกลับมาเคลียร์ใจกับคุณนะคะ เหมือนเขายังไม่พร้อมที่จะตัดใจจากคุณ 100% น่ะนะคะ ถ้าไม่มีไพ่ The Sun มาโอเค เขาอาจจะพยายามที่จะอยู่คนเดียวให้ได้ พยายามที่จะเลิกกับคุณให้ได้ แต่เผอิญเดทมาขยายกับ The Sun นั่นหมายความว่ามันเป็นการจบที่รอการเริ่มต้นใหม่มากกว่า รอการกลับมาเป็นเหมือนเดิมมากกว่า แต่เขาก็อาจจะเป็นคนที่นิสัยเขายังคงค่อนข้างเปลี่ยนแปลงได้ยากนิดนึงนะคะ ยังคงเป็นคนที่รักอิสระ ยังคงเป็นคนที่ไม่ชอบการควบคุม ไม่ชอบการกดดัน ชอบการดูแล take care เอาใจใส่ เหมือนเขาต้องการการ การเข้าใจอะ ว่าเขาโอเคนะ เขาเป็นคนแบบนี้ เขาชอบแบบนี้นะ อะไรประมาณเนี้ย นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ชอบหาความสุขใส่ตัวเองไปเรื่อยๆ อะไรประมาณนี้เนาะ ไม่ชอบรายงาน ไม่ชอบการจ้ำจี้จ้ำไช การกดดัน แต่เขารู้แค่เพียงว่าโอเคนะ เวลาที่เขาไปลองใช้ชีวิตแบบนั้นแล้ว มันก็ไม่ใช่เป็นความสุขอะไรที่มัน 100% หรอก มันก็ยังคงขาดหายนะคะ เหมือนกับไม่มีคุณมาคอยทะเลาะกัน ไม่มีใครมาคอยเถียง คอยขัด คอยแบบ อะไรประมาณนี้ ขัดแย้งนะคะ เขาอาจจะมองว่า เขาอยู่ได้โดยที่ไม่มีคุณ ถามว่าจริงๆแล้วเขาก็อยู่ได้นั่นแหละ แต่เพียงแค่ความสุขมันไม่สมบูรณ์แบบเท่านั้นเอง นะคะ ทีนี้ ขออนุญาตดูนิดนึงว่า แล้ว เขาจะมีการทำอะไรไหมกับความสัมพันธ์เนี้ย เขาจะมีการ take action กับคุณไหมคะ ในเร็วๆนี้ เขาจะมีการ take action กับคุณไหม ไพ่1ดาบนะคะ อุ้ย 3เหรียญ แป๊บนึงนะ 4ถ้วยนะคะ 6เหรียญค่ะ 9ถ้วย 8ไม้เท้านะคะ The Star 10ถ้วยมาแล้วค่ะ ควีนถือไม้เท้า ไพ่7เหรียญ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่เด็กถือเหรียญแน่นอนว่า คุณกับเขาอะ ห่างกันแค่สักพักเดียวแหละ เดี๋ยวเขาก็กลับ <laughs> นะคะ เดี๋ยวเขาไปใช้ชีวิตมีความสุขโลดแล่นในชีวิตเขานะคะ เส้นทางชีวิตเขาเต็มที่แล้วเต็มอิ่มแล้ว เขาจะกลับมาหาคุณ เขาจะกลับมาจริงจังซีเรียสกับคุณเหมือนเดิมนะคะ เขาจะมีการติดต่อมาก่อนนะ อันดับแรกเลยอะนะคะ เขาอาจจะมีการติดต่อพูดคุยกับคุณ กลับมาง้อ กลับมาขอโทษ กลับมาปรับความเข้าใจ เคลียร์ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง ที่คุณกับเขาบาดหมางใจกันไป หรือมีคำพูดที่ไม่ดีต่อกันไปนะคะ ท้ายที่สุดคนคนนี้จากข้างบนเห็นไหมคะ เขาจะตัดสินใจนะ ตัดสินใจที่จะมาเผชิญหน้ากับคุณ หรือตัดสินใจที่จะเอาวะ เป็นตายร้ายดียังไงก็ต้องคุยละ วินาทีนี้ เพราะใจก็กลัวคุณจะหายไปแล้วหายไปเลย ไม่ให้โอกาสเขาแล้วอะไรประมาณนี้ นะคะ เขาจะพยายามมาง้อคุณสี่ถ้วยเห็นไหม คือการกลับมาง้อ การกลับมาขอโอกาส6เหรียญ เพราะคุณยังคงเป็นความสุขของเขาค่ะ แต่ที่ผ่านมาตัวเขาอาจจะมองว่าคุณแบบ ยังเติมเต็มเขาไม่มากพอ แต่ตอนนี้เขาได้รู้แล้วแหละ ว่าช่วงระยะเวลาที่ห่างกันนะเหมือนคนได้รับรู้บางสิ่งบางอย่าง เริ่มเห็นคุณค่าในตัวคุณขึ้นมา เริ่มรู้สึกขึ้นมาว่า มีคุณในชีวิตมันดียังไง นะคะ และการไม่มีคุณในชีวิตมันมีข้อเสียแบบไหน เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ได้คุยกัน คุณจะได้รับการติดต่อเขาในเร็วๆนี้ 8 ไม้เท้านะคะ เขาจะมีการกลับมาแสดงความรัก แสดงความรู้สึกดีๆ แสดงความจริงใจ healing เยียวยาจิตใจคุณอย่างถึงที่สุดน่ะ The Star ขยายกับ 3 เหรียญเห็นไหมคะ เขาจะมีการมา เขาเรียกว่าอะไรอะ มาทำสิ่งดีๆเพื่อคุณน่ะนะคะ จากที่เป็น 9 ถ้วย แล้วการติดต่อหรือการกลับมาของเขาครั้งนี้จะกลายเป็น 10 ถ้วยทันทีเลย เพราะเหมือนคนที่ได้รู้แล้วว่าขาดคุณไม่ได้จริงๆนะ ยังไงก็ต้องมีอะ จะทะเลาะกันจะอะไรกันขนาดไหนอะนะคะ ก็ต้องมีคุณ ขอให้มีคุณไว้ก่อน อยู่ในชีวิต เพราะเขามองว่าคุณคือความสุข คือความอบอุ่น คือครอบครัวนะคะ คือคนที่เขายังไงก็ตัดกันไม่ขาดอะ ยังคงมีความรู้สึกคิดถึง ยังคงมีความรู้สึกดีๆ ยังมี passion แล้วคุณก็เป็นเหมือนกำลังใจ เป็นแรงบันดาลใจให้กับเขา The Star เห็นไหมคะ นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่คอยเป็นแรงผลักดัน เป็นแรงขับเคลื่อนทำให้เขานะคะ มีชีวิตที่ดีขึ้น หรือมีอนาคต หรือมี mindset บางอย่างที่ทำให้เขาเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงตัวเองไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นได้เพราะคุณอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของการที่เขาจะพยายาม เนี่ย เดี๋ยวเขาจะหาทางติดต่อคุณนะ บางคนเขาอาจจะมาเจอหน้ากับคุณแล้วคุยเคลียร์จับมือคุยกันเลยแหละนะคะ บางคนถ้าคุณตอนนี้งอนกันไม่คุยกันหายกันไปเงียบกันไปเลิกกันไป ก็คิดว่าท้ายที่สุดแล้ว เขากับคุณจะมีโอกาสที่จะได้กลับมาเหมือนเดิมกันนะคะ กลับมาเรียนรู้กันใหม่ กลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้ง กลับมา support ดูแลช่วยเหลือเป็นครอบครัวที่มีความสุขนะคะ มีความสดใส มีการแบบไปพักผ่อนหย่อนใจพาลูกพาเต้า พาคนรักนะคะ ไปนู่นมานี่ไปท่องเที่ยวหรืออะไรประมาณเนี้ย จะมีการเยียวยาจิตใจกันเกิดขึ้นนะคะ ในระยะเวลาอันใกล้นี้แหละไม่ช้า ก็คิดว่าไม่ช้าแน่นอนนะคะ <coughs> ทีนี้มาดูไพ่ออราเคิลกัน เดี๋ยวก๊อฟจะเปิดข้อความให้ด้วย ช่วงนี้ก๊อฟอาจจะลงคลิปบ้างไม่ลงคลิปบ้างนะคะ เพราะว่าคิวดวงส่วนตัวก๊อฟค่อนข้างแน่นมากเลยนะคะ ตอนแรกกะว่าจะรับต่อวันน้อยทีนี้ลูกดวงขอเพิ่มคิวเพิ่มคิวก๊อฟก็เพิ่มเพิ่ม แล้วก็เลยไม่ค่อยมีเวลานะคะ Very soon แต่ยังไงก็จะพยายามมาทำให้นะ Reconciliation นะคะไพ่ Stay optimistic about your love life และ This could be the one คนคนนี้แหละค่ะนะคะ ถ้าทางจะหนีกันไม่พ้นแหละ หนีกันไปไม่รอดนะคะ ท้ายที่สุดเดี๋ยวยังไงก็ต้องกลับมาเนี่ย เห็นไหมคะ ในไม่ช้าเนี่ย Forgiveness นะคะ นี่ไง เห็นไหมคะ ความหมายเหมือนกันนั่นแหละค่ะ คล้ายกันเลยนะคะ Recovery กับ Reconciliation นะ ก็คือคนเก่าๆของคุณในอดีตนั่นแหละค่ะ กำลังจะกลับมาภายในอีกไม่กี่เดือนนี้ รอเวลาที่เขาพร้อมและรอเวลาที่ตัวคุณพร้อมที่จะให้โอกาสกับเขานะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ทีนี้เดี๋ยวก็เปิดข้อความให้หน่อยแล้วกันนะ แป๊บหนึ่ง อ่ะ มาดูกันนะคะ ใบแรกนะ ฉันอาจยังไม่ดีพอสำหรับคุณ คุณควรเจอคนที่ดีกว่าฉัน ความห่างไกลไม่เคยพรากใจฉันไปจากคุณนะคะ ฉันไม่เคยลืมความหวังความฝันระหว่างเรา ยิ่งรักยิ่งห่างยิ่งไขว่คว้ายิ่งห่างหาย ฉันจำเป็นต้องปล่อยมือคุณเพราะฉันยังไม่สามารถทำในสิ่งที่คุณต้องการได้ แต่เขากำลังจะทำแล้วล่ะค่ะ ฉันเครียดท้อแท้สิ้นหวังหมดกำลังใจหลายๆอย่างในชีวิต เนี่ยเหมือนคุณจริงๆแล้วตอนที่มีคุณอยู่อ่ะ เขารู้ว่าคุณเป็นกำลังใจให้เขาเป็นแรงบันดาลใจให้เขากล้าที่จะทำอะไรให้มันดีขึ้นกว่านี้ ถึงตัวฉันจะอยู่กับเขาแต่ใจฉันอยู่กับคุณก็เป็นบางพลังงานนะคะ ไม่เคยคิดนอกใจเพราะทั้งหมด ใจที่มีมอบให้แค่เธอ ก็ต้องบอกก่อนนะว่า ข้อความของใครก็รับกันกลับไป แต่ถ้าไม่ใช่ข้อความคุณ ถ้าไม่ได้เป็นเรื่องของมีบุคคลสามบุคคลก็ไม่ต้องรับไปนะคะ เพราะว่าบางคนคุณกับเขาก็เป็นคนรักที่ซื่อสัตย์กันอยู่ แต่แค่เราหองระแหงกันห่างกันเท่านั้นเอง แต่บางคนอาจจะต้องห่างกันด้วยเพราะมีบุคคลที่3 มีมือที่3 หรือใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคนของตัวเองแล้ว อันนี้ก็แล้วแต่บริบท เพราะมันเป็น random เพราะฉะนั้นก็ย่อมมีหลายๆพลังงานเข้ามาดูนะคะ รักมาก คิดถึงมาก ห่วงมาก หวงมาก หึงมาก อ่ะ หล่นมานะคะ เธอคือคนในความฝันที่ฉันพบเจอในความจริงนะคะ ฉันก็อยากทำให้ทุกอย่างสมหวังสำเร็จไม่ต่างจากคุณ เหมือนกับว่าเขาน่าจะถูกกดดันจากคุณด้วยในลักษณะของการที่ต้องการความชัดเจนจริงจัง ต้องการในเรื่องของแบบทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นกว่านี้นะคะ แต่เขายังทำไม่ได้ ฉันจะพยายามทำทุกอย่างให้ดีขึ้นกว่านี้กับความรักของเรานะ ได้แต่เก็บความรู้สึกไว้ภายในใจส่วนลึกไม่สามารถบอกใครได้ ฉันยังไม่สามารถกลับไปหาคุณได้ ฉันมีบางอย่างที่ต้องจัดการ ก็ต้องรอนิดนึงนะ ฉันผิดไปแล้วยกโทษให้ฉันนะคนดี และประโยคสุดท้ายอะ เอาใบนี้แล้วกัน ฉันหวังว่าคุณจะรักตัวเองเหมือนกับที่ฉันรักคุณนะคะ เขายังอยากให้คุณรักตัวเองนะ เขาคงไม่อยากเห็นคุณเสียใจฟูมฟายหรือแบบไม่เป็นอันจะทำอะไรเพราะเขาอะคือเขาก็ยังต้องการให้คุณห่วงตัวเองอยู่ดีนั่นแหละค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่าตัวเองยังรักตัวเองไม่มากพอนะคะ ก็พยายามรักตัวเองนะ เพราะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เขาต้องการเห็นคุณมีความสุข โดยที่ยังไม่ต้องเอา ตัวเอาใจไปผูกติดอะไรกับเขามากมาย เพราะเขาอาจจะยังไม่ได้ดีพอมากมาย แต่เขาก็กำลังจะพยายามอยู่นะคะ ในช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลา เพราะไม่งั้นนะไพ่ you are ready อ่ะคงไม่ขึ้นมาหรอก มันก็ต้องรอให้ทั้งคุณและเขามีความพร้อมหรือรักตัวเองกันให้มากพอมากกว่านี้หรือพร้อมกันมากกว่านี้ที่ไม่ต้องมาแบบเป็นลมหายใจของกันและกันจนมากเกินไปนึกออกไหมคะ ก็อาจจะเป็นเพราะเหตุนี้ก็ได้ที่ยังทำให้คุณและเขายังไม่สามารถที่จะ return กันกลับมาได้ หรือยังไม่สามารถที่จะกลับมาเหมือนเดิมได้นะคะ ตรงนี้ก็มีพลังงานส่วนหนึ่งเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้น คุณจะดึงดูดเขากลับมาใหม่ได้ หรือจะดึงดูดเขากลับมาในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม ตัวคุณก็ต้องมีแรงดึงดูดในพลังงานบวกๆในตัวเองให้มากพอเช่นกัน คือการรักตัวเอง คือการเพิ่มคุณค่าให้ตัวเองในทุกๆวันนะคะ อย่าจม อย่าทำอะไรให้ดูลดทอนคุณค่า หรืออย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวจนโทรมจนดูแล้วมันแบบไม่มีแรงดึงดูดหรืออะไรเลยที่ทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแบบคุณต้องแบบเหมือนกับเป็นการทำร้ายตัวเองทางอ้อมแบบนี้ไม่เอานะคะ มันจะยิ่งทำให้เขารู้สึกว่ากลับมาแล้วก็ต้องเจอสภาพเดิมๆ เพราะฉะนั้นทำให้เขารู้ค่ะว่าคุณเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่ แล้วเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมได้เช่นกัน แล้วคุณก็อยู่ได้นะ โดยที่ไม่มีเขา คุณก็ยังรักตัวเองได้ มันจะยิ่งทำให้เขารู้สึกยิ่งดึงดูดเขาเข้ามา อยากที่จะอยู่ใกล้ชิดคุณ เพราะเขาเชื่อว่าคุณจะเป็นพลังงานบวกๆ เป็นแรงขับเคลื่อน เป็นแรงผลักดัน energy ดีๆ ให้กับเขาได้เช่นกันนะคะ ประมาณนี้นะ ฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ก๊อฟด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่ชื่นชอบในการทำนายหรืออยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนช่องของก๊อฟนะคะ ก็สามารถเข้าไปกดรูปหัวใจใต้คลิปคำว่าขอบคุณหรือคำว่า thanks นะคะ เพื่อเป็นการ support ก๊อฟได้ ขอบคุณล่วงหน้ามากๆนะคะ สวัสดีค่ะ